เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงาม ความงอกงามที่พร้อมการเติบโตสู่อนาคตที่คุณเลือกเอง
เลือกอนาคตที่ใช่ได้เรียนในสิ่งที่ชอบ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งอนาคตของผู้คนมากมาย ด้วยพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ครบครันในทุกด้าน รองรับทุกรูปแบบความต้องการแห่งอนาคต ที่พร้อมสนับสนุนและร่วมสร้างอนาคตที่ชัดเจนไปกับคุณ การเรียนรู้เพื่อส่งต่อองค์ความรู้สู่สังคม ประสานมิตร ศูนย์กลางการเรียนรู้ใจกลางมหานคร สะดวกและทันสมัย รองรับการเดินทางเข้าถึงทุกรูปแบบ องครักษ์ พื้นที่กว้างใหญ่ พร้อมเติมเต็มในทุกกิจกรรม ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกชีวิต เพียง1 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร
อนาคตที่เราเลือกเองได้
เรียนรู้ ค้นหา ทดลอง เพื่อค้นหาสิ่งที่ใช่ ทั้งในและนอกห้องเรียน ผ่านประสบการณ์จริงกับบุคลากรชั้นนำทางด้านการศึกษา
เพราะชีวิตไม่เคยต้องหยุดเรียนรู้ มสว พร้อมเติมเต็มอนาคตและความรู้ของผู้คนทุกช่วงวัย
ด้วยหลักสูตรคุณภาพมากกว่า 150 หลักสูตร ทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก มสว ต่อยอดอนาคตที่คุณสามารถกำหนดเองได้ ทั้งในด้านวิชาการและประสบการณ์ ด้วยการบูรณาการทางด้านศาสตร์และศิลป์ที่มาพร้อมความหลากหลาย ทั้งในกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตร คณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะกายภาพบำบัด คณะพลศึกษา กลุ่มสาขาวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม คณะเศรษฐศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม วิทยาลัยโพธิวิชาลัย บัณฑิตวิทยาลัย และหน่วยงานที่พร้อมสนับสนุนการเรียนรู้อีกมากมาย มสว มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูง เป็นประโยชน์ในการพัฒนาสังคมและประเทศอย่างยั่งยืน โดยได้รับทุนวิจัยมากกว่า 400 ล้านบาทจากหน่วยงานภายนอกและต่างประเทศ และในแต่ละปีผลงานวิจัยกว่า 40 ผลงานได้รับรางวัลในการประกวดงานวิจัยระดับชาติและนานาชาติ มหาวิทยาลัยมีความเชี่ยวชาญด้านวิจัย 7 ด้าน ดังนี้ ด้านการบริการวิชาการเพื่อสังคมเป็นส่วนสำคัญในยุทธศาสตร์ 20 ปี มสว โดยอาศัยองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญ ในศาสตร์สาขาวิชาที่หลากหลาย ดำเนินการในมิติต่างๆ ที่เน้นการเรียนรู้ร่วมกันในการปฏิบัติ การเชื่อมโยงเป็นองค์รวม การบูรณาการศาสตร์ และการพัฒนาอย่างสมดุลในทุกมิติ ดังนั้น การบริการวิชาการเพื่อสังคมอย่างบูรณาการ บนฐานการมีส่วนร่วมของประชาคม เพื่อเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน จึงเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัย และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย ให้บรรลุเป้าประสงค์หลัก และวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้เพื่อสังคม นอกจากนี้ มสว ยังดำเนินการให้บริการทางวิชาการ และทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 3 พันธกิจสัมพันธ์เพื่อสังคม ประเด็นที่ 3 วัฒนธรรมและศิลปะเพื่อชุมชน โดยมีการบูรณาการด้านศิลปะวัฒนธรรม ร่วมกับพันธกิจของมหาวิทยาลัย เช่น โครงการวันสำคัญทางศาสนา โครงการวันสำคัญทางสถาบันหลักของชาติ งานด้านประเพณี และงานด้านศิลปะวัฒนธรรม เป็นต้น
ที่นี่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
จุดเริ่มต้นของอนาคต
ที่คุณกำหนดเอง
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้เพื่อสังคม